วิธีแก้เข้าแอปไม่ได้ ส่วนมากจะเป็นแอปธนาคารเนาะ มันขึ้นว่า debugging mode แบบนี้ แอปเป๋าตังก็ขึ้นเหมือนกัน ติดสถานะ debugging mode เรามาดูวิธีการแก้ไขพร้อมกันได้เลยครับ ก็การแก้ไขนะครับมือถือ Android แต่ละรุ่นอาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันสักเล็กน้อย หลักๆจะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอน จะได้ง่ายต่อเพื่อนๆเนาะขั้นตอนที่ 1 ให้เราไปเปิดโหมดนักพัฒนาในมือถือ ก็ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือนะครับ เสร็จแล้วให้หาเมนูที่เขียนว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ เกี่ยวกับโทรศัพท์ประมาณนี้นะครับ มือถือบางเครื่องนะครับจะอยู่ด้านบน ส่วนบางเครื่องนะครับจะอยู่ด้านล่าง ก็ถ้าเราเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วนะครับ ให้เราหาส่วนที่เขียนว่าหมายเลข build หรือหมายเลขเวอร์ชันหมายเลขรุ่น หมายเลขซอฟต์แวร์ หรือว่าเวอร์ชัน MIUI ประมาณนี้นะครับ ให้ไปหาในมือถือของเพื่อนๆจากตัวอย่างนะครับ มือถือเครื่องนี้เราจะกดไปที่เมนูเวอร์ชันตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วจะมีหมายเลขเวอร์ชันขึ้นอยู่ตรงนี้ ให้เรานะครับกดเข้าไป 7 ครั้ง กดแบบนี้ได้เลยนะครับ ให้ครบ 7 ครั้ง เสร็จแล้วจะมีให้เราป้อนรหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอมือถือ เพื่อนๆนะครับก็ป้อนรหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้เราทำขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ให้เราย้อนกลับในหน้านี้ก่อน ย้อนกลับเข้ามาที่หน้าหลักในการตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราหาเมนูการตั้งค่าเพิ่มเติม ต่อไปให้เลื่อนหานักพัฒนาซอฟต์แวร์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จากตัวอย่างจะเป็นตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าเจอประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไป เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรามาเลื่อนหาการแก้ไขข้อบกพร่อง USB หรือว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้เรามากดปิดในส่วนของหัวข้อนี้ ให้กดปิดได้เลยนะครับ โอเคครับ ปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ขั้นตอนที่ 2 เราทำเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 3 ก็ง่ายๆครับ ให้เราเลื่อนไปด้านบนจนสุดเลยนะครับ ก็ขั้นตอนที่1นะครับ เราเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไว้ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราไปปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราทำเสร็จแล้วครบทุก 3 ขั้นตอน หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปเข้าแอปที่เข้าไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคาร หรือว่าแอปเป๋าตังดูได้เลยนะครับ แอปที่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีสถานะติดว่า debugging mode ก็จะสามารถกลับเข้ามาใช้งานได้ตามปกติแบบนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ